ก็หมอออนไปแล้วก็เรื่องนี้ต่อ
หมอออนไม่ได้หมอออนก็ยืนอยู่ตรงนี้หมอเข้ามานี่เลยหมอมาช่วยกันเลยหมอ
อย่าเอาหมอมาเป็นตัวประกัน
ไม่ได้เป็นตัวประกัน ไม่ได้วันนี้คุณหมอเป็นตัวประกันโอมางานหมอออนผมจะพูดแค่เรื่องหมอออนเท่านั้นทุกคน
เออ
เออโอบโอบเคยพาใครไปทำไหมฮะ หมอ
หมอเคยพาใครไปทำหมอโอไปคนเดียวตลอดนะ
เออ ใช่ใช่ค่ะมาคนเดียว
เออ
ถามหมอหมออึ้งเลยนะ
สงสารหมอสงสารหมอตอนนี้
ไม่ได้หมอต้องอยู่กับโอเพราะวันนี้โอมาอีเวนต์กับหมอ
เออ
เออ
อ่ะได้ อ่ะเป็นไงบ้างไปร่วมยินดีกับปรางค่ะโอ
ก็ดีก็ดีก็ไปร่วมยินดีครับผมใช่
เออ อ่ะ
เออ
อ่ะ
ใช่ก็เป็นเวทีแรกเขาเป็นคอนเสิร์ตแรกเขาอะไรอย่างเงี้ยเป็น festival แรก
เออ อะไรคนจับตามองว่าคู่นี้ support ตลอด
ไม่ตอบไม่ตอบดีกว่าไม่ตอบดีกว่า
เออ
ไม่ตอบละ
เออ
ทำไม
ปล่อยหมอไปก่อนปล่อยปล่อยหมอไปก่อน
อะไรแต่คนจับตามองว่าดูหวานตลอดอะไรเงี้ย
อะไรอ่ะก็ปกติครับก็ปกติก็คือเรามีการไปแสดงความยินดีร่วมกันหมายถึงว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาก็แบบว่าเออมาให้ความยินดีกับเราแล้วก็แบบแสดงความยินดีกับเขาเช่นกันครับ
เออ
เออเอาตรงๆจีบหรือเปล่าคะ
ก็ ไม่พูดไม่พูดไม่พูดเรื่องนี้วันนี้เรามางานดรออนหมอใช่ไหมวันนี้เรามาดรออนหมอมีสี่สาขาที่เปิด
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
ใหม่ตอนนี้มีหมอมีเมอร์คิวรี
เออ
หมอมีใกล้เซ็นทรัลลาดพร้าวมีหมอหมอมีที่นี่แล้วหมอมีที่ไหนอีกสาขานึงนะ
ที่คริสตัลราชพฤกษ์
อ่าใช่
หมอลืมแล้ว
เออ
ใช่แล้วเป็นไงขอบคุณมาก
เออ
เออ
นะครับทุกคนสำหรับวันนี้
แต่ตอนนี้หลายคนหลายหลาย
แล้วคนจับตามองกับปราง
หลายหลายที่พาดหัวไปแล้วว่าเปิดตัวมันเป็นซีนเปิดตัวหรือเปล่า
อย่าเปิดตัวอย่าไปคิดอะไรเยอะใช
อืม่
พี่ขยี้กันอยู่นั่นแหละ
เอา
อ่ะก็สรุปแล้วตกลงจีบไหมคะ
ไม่ตอบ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 คุณจะไม่ได้คำตอบอะไรจากผมวันนี้เพราะวันนี้ผมมาที่ดรออนคลินิกเข้าใจไหมคุณจะไม่ได้คำตอบอะไรจากผมเลยวันนี้
เออ เออ
มันมันมัน
อ่ะจริงสนิทกับปรางขนาดไหน
ก็สนิท สนิทถ้าพี่ไม่หยุดขยี้นะพี่ไม่หยุดขยี้นะจะไม่ตอบอะไรแล้วนะ
ไม่มันมันประกอบกับที่ปางโพสต์ว่าอ่านิทานความรักปางต่อไปไม่เศร้าแล้วนะคะ
อันนั้นเขาก็ตอบในเรื่องของเขา
เออ
เราไม่รู้
และของเราก็คือไม่เศร้าแล้วเหมือนกันใช่ไหม
เออแล้ว
ใช่เราไม่เราก็ไม่รู้เราก็ตอบได้แค่ว่าเราไม่รู้เราไม่รู้เราไม่รู้
เออ
อืม ใช่
อ่ะตอนนี้อ่ะสุดท้าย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 ตอนนี้โอบโสดไหมคะ
เอาหมอฝากหน่อยเร็ว อบโสดสุด
อ๋อ
เออ
ๆพอใจในคำตอบไหมอบโสดสุดๆเอ
เออ
อ
เออ
จีบปางไหมคะ
เอ๊ะ ไม่ตอบหมอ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 ครับ
ฝากดรออนด้วยนะคะ
ฝากดรออนด้วยนะครับวันนี้มีทั้งหมดสี่สาขาเลยนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ของดรออนอีกเยอะแยะมากมายนะครับหมอ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับทุกคน
มันลายมากนะโอ้ โอเคก่อนจ้า insert insert ก่อน ขอบคุณนะครับโอเค
เนี่ยได้ผ้าหัวข่าวแล้ว
อ่ะก็นี่นะโอบผมนี่นะโลก
ก็เราไม่ตอบอ่ะ
ก็นี่นะก็นี่นะหนึ่งสอง